รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามช่องโก๋หลังวัง ช่องพารวยด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกระทรวงหวย รายการที่รวบรวมหวยเด็ดเลขดังไว้เป็นแนวทางในการไปเสี่ยงโชค และขอให้ทุกท่านถูกรางวัล รับทรัพย์ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในปี สองห้าหกสี่ ช่วงท้ายเรามีเลขมงคลประจำวันเกิดเช่นเคย มาดูกันว่าทุกท่านนั้นถูกโฉลกกับเลขอะไรกันบ้าง พร้อมสรุปหวยเด็ดทั้งหมดให้กับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังมีสาธุชนเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว สำหรับครั้งนี้ อาจารย์ตาลือตกบ้าน เจ้าของรายการคืนปลุกผี จะพาไปส่องหวยเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตนได้นำเลขเด็ดต่างๆ ไปลุ้นโชค สำหรับฤดูกาลนี้ถูกรางวัลมาแล้ว สิบเก้า งวดซ้อน และงวดล่าสุดถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว รับเงินไปกว่า สี่หมื่น บาท พร้อมเดินทางมาแก้บน และในงวดนี้ หวังถูกรางวัล ฉลองปีใหม่ พร้อมรับทรัพย์ครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สรุปตัวเลขมีดังนี้ ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด และ แปด นักเสี่ยงโชคจึงรีบจดเลขเด็ดทันที เพื่อนำกลับไปเสี่ยงโชคต่อไป ทำเอาหลายๆคนอยากรู้ว่านักร้องลูกทุ่งสาว ฮายอาภาพรนครสวรรค์ไปได้หวยเด็ดเลขดังมาจากแห่งหนไหนถึงได้ถูกรางวัล lottery อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งถูกครั้งละจำนวนหลายร้อยใบ ได้เงินมาทั้งที นับหลายแสนบาท งานนี้ฮายอาภาพรก็เลยเอาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์มาให้กับแฟนๆได้ดูกันเป็นขวัญตา เป็นคลิปขณะที่พระกำลังหยดน้ำตาเทียนลงไปในขัน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ความยาว สี่ นาที พร้อมแคปชั่นว่า ตาดีได้ ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาตอบว่าเห็นเลข แปดหก หกแปด และ ศูนย์แปดหก งานนี้ใครจะได้โชคจากการส่องขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของฮายอาภาพรกันบ้าง ต้องมาลุ้นกัน คนดวงเฮงขายที่ดินสำเร็จ นำไก่ต้มมาแก้บน พระเงินพระทอง วัดสว่างอารมณ์ หลังได้มาบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องการขายที่ดิน ปรากฏว่ามีคนติดต่อขอซื้อที่ดิน ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่แปลก เพราะที่ดินผืนนี้ได้ขายมานานแสนนาน แต่ก็ไม่มีคนติดต่อขอซื้อไปสักที กระทั่งมาบนบานกับพระเงินพระทอง จนขายได้สำเร็จเสร็จสิ้น จึงได้นำไก่ต้มชุดใหญ่ จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตัว พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน บนบานศาลกล่าว ว่าจะนำเลขอายุ ห้าสิบเก้า และ สองเก้า รวมถึงไก่ที่แก้บน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตัว เดินหาซื้อ lottery เหมาซื้อทุกเกลี้ยงแผง หากมีเลขดังกล่าว เฮลั่นถนน กู้ภัยช่วยทำคลอดสาวท้องบนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง เหตุไปโรงพยาบาลไม่ทัน ได้ทารกเพศหญิง วันที่ สิบเก้า ธันวาคม เกิดเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที น้ำหนัก สองจุดแปด กิโลกรัม ท่ามกลางชาวบ้านที่ยืนมองลุ้น เอาใจช่วยกันมากมาย พร้อมเสียงปรบมือแสดงความยินดี ทั้งแม่และลูกน้อย และชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัย แต่ไม่พลาดจะนำเลขเด็ด น้ำหนักตัวของทารก เวลาเกิด และเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง หกสามเก้าเจ็ด ลุ้นโชคในงวดสิ้นปีนี้ กุมารจุกดำ วัดสว่างอารมณ์ หลังให้โชคหนุ่มดวงเฮงมาแล้ว สิบ งวดที่ผ่านมา เคยมาขอเลขเด็ด ปรากฏว่าได้โชคกลับไปทุกครั้ง โดยได้โชคจากการเขย่าเซียมซีร่วม สิบ ครั้ง เลยติดใจจึงต้องมาขออีกทุกๆงวด พร้อมกับแรงศรัทธาอันเนืองแน่น มุ่งหน้าสู่วัดสว่างอารมณ์ เข้ากราบไหว้ขอโชคลาภอีกครั้ง จากการเขย่าเซียมซีสามครั้ง ทันใดนั้น เลขปริศนาก็ปรากฏ เป็นเลข หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ถ้าได้โชคครั้งใหญ่จะซื้อทองมาถวายให้กับกุมารจุกดำ เพื่อเป็นการแก้บน ซึ่งบริเวณรอบๆกุมารจะเต็มไปด้วยสิ่งของที่นักเสี่ยงโชคและสาธุชนที่ได้โชคนำมาถวายให้ กลับมาอีกแล้ว เจ้าโทนแมวเซเลบขวัญใจนักเสี่ยงโชค เป็นแมวที่ติดมากับต้นตะเคียน ระหว่างนำมาที่วัดใหม่โคกมะลุม จังหวัดอ่างทอง หลังมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นกระแสมาแรงสุดๆ จากการบอกใบ้ให้เลขเด็ด กับแฟนคลับได้โชคลาภกันมาอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าเมื่อเจ้าโทนหากขึ้นไปบนรถยนต์หรือจักรยานยนต์คันไหน แล้วนำเลขทะเบียนไปเสี่ยงโชค จะถูกกันเป็นประจำ ซึ่งคราวนี้ได้ขึ้นไปนอนบนเบาะรถจักรยานยนต์ หมายเลขทะเบียน กไก่ต่อเต่าลอลิง แปดเก้าเจ็ด อย่างสบายอุรา เจ้าของจักรยานยนต์จึงไม่รอช้านำเลขเด็ดดังกล่าวไปลุ้นโชคทันที ขออะไรก็ได้เฮ สาวชุมพรดวงเฮง ขนไข่ไก่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟอง พร้อมข้าวสาร หนึ่งร้อย ถุง และน้ำดื่ม ห้าสิบ แพ็ค จัดชุดใหญ่เข้าถวาย นำมาวางเรียงรายที่ด้านหน้า องค์หลวงพ่อสมหวัง เพื่อถวายแก้บน ซึ่งตนพยายามขายที่ดินจำนวน ห้า ไร่ที่จังหวัดชุมพร ขายมานานกว่า สาม ปี แต่ก็ยังขายไม่ได้สักที หลังจากทราบข่าว หากใครต้องการขายที่ดิน ต้องมากราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อสมหวัง ปรากฏว่าหลังจากที่มาขอก็ขายได้ทันทีทันใด หลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว ได้เสี่ยงโชคขอเลขเด็ดจากการเขย่าเซียมซีจำนวน สาม ครั้ง ได้เลข ศูนย์ หก และ แปด กวานหาซื้อ lottery ตามแผงต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในวัด กลับมาอีกครั้งกับหวยเด็ดเลขดังของมนต์สิทธิ์คำสร้อย นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังที่คอหวยหลายๆท่านจับตามอง หลังจากใจดีได้ออกมาแจกเลขเด็ดให้กับแฟนๆ ได้ชมกันเป็นประจำ และเมื่อใกล้ถึงวันหวยออก สามสิบ ธันวาคม สอง ห้าหกสาม นักร้องลูกทุ่งหนุ่มก็ยังคงเผยเลขเด็ดอีกเช่นเคย โดยการโพสต์ภาพส่วนตัวกับ lottery ชุดใหญ่ในมือ พร้อมเขียนข้อความว่าตนเองนั้น ชื่นชอบเลขไหนเป็นส่วนตัว คือเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ บรรดาแฟนคลับพากันตามหาซื้อกันยกใหญ่ ใครที่ชื่นชอบเลขเด็ดของมนต์สิทธิ์คำสร้อย หรือเป็นแฟนตัวยงก็ลองนำไปลุ้นโชคพร้อมๆกันได้เลย บรรดาคอหวยหวังรับทรัพย์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี สองห้าหกสี่ ส่องเลขเด็ดสองกุมารเทพ น้องปิ่นเพชร กับน้องไข่ แห่งวัดน้ำดิบเมืองกำแพงเพชร โดยบรรดาชาวบ้านที่รักในตัวเลข จะเดินทางมาขอโชคลาภกันอยู่เป็นประจำ และตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ต่างก็ได้โชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายแทบทุกงวด แล้วแต่โชคลาภและบุญกุศลของแต่ละคน สำหรับงวดสิ้นปีนี้ นักแสวงโชคส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มองเห็นคล้ายๆเลข สาม สี่ เจ็ด หก และ แปด เชื่อว่าสองกุมารเทพจะให้โชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อีกหนึ่งเลขเด็ดที่เชื่อว่าคอหวยหลายๆท่านยิ้มหวานอย่างแน่นอน เมื่อนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเป็นประธานในพิธี ลงเสาเอกบ้านมั่นคง ชุมชนวัดลังสิต จำนวน ยี่สิบสอง ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาร่วมพิธี โดยนายกรัฐมนตรีตอกเสาเอกด้วยตัวของท่านเองนะครับ สำหรับโครงการบ้านมั่นคง มีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน การลงเสาเอกของท่านนายกไม่ธรรมดา โดยการเซ็นชื่อไว้บนเสา พร้อมเขียนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม บนเสาที่มีตัวเลขสีแดงเด่นชัด นั่นคือเลข หกหก สำหรับคนรักตัวเลขงวดนี้ เล็งเลขเด็ดไว้คือเลข หกหก หกเก้า และ หนึ่งเจ็ดหก นอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีที่ใช้เดินทางในการไปเปิดบ้านตอกเสาเอกในครั้งนี้ นั่นคือ สี่กไก่ต่อเต่า สองเก้า นั่นเอง ใครที่กำลังมองหาเลขมงคลไม่ควรพลาด อีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาดูกันว่าทุกท่านนั้นถูกโฉลกกับเลขอะไรกันบ้าง และเลขไหนที่ท่านควรนำไปลุ้นโชค นั่นคือเลขมงคลประจำวันเกิด และขอให้ทุกท่านนั้นโชคดี รับทรัพย์ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านนะครับ เรามาสรุปเลขเด็ดทั้งหมดกันเลยดีกว่าครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันปีหน้านะครับ